สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus 89 Thailand ช่องที่มีสาระดีๆ รวมถึงโปรเน็ตและไอทีต่างๆ มากมาย ก่อนชมคลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นการสอนวิธีสมัครโปรเน็ต AIS ในแบบราย 1 ปีกันนะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 1,800 บาทต่อ 1 ปี จะสมัครได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีการหมดเขตสมัคร แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรหัสในการสมัครบ้างนะคะ ต่อมานะคะเราจะไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดรวมถึงวิธีในการสมัครกันค่ะ เริ่มจากเงื่อนไขกันก่อนนะคะ ซิมที่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ ส่วนซิมที่เป็นระบบรายเดือนจะสมัครไม่ได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูรายละเอียดของแพ็กเกจนี้กันนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ ตลอดอายุการใช้งาน 1 ปีเลยนะคะ ส่วนราคารวมภาษีนะคะจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อครั้งต่อ 1 ปี เป็นการสมัครรายครั้งนะคะ ไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติ ส่วนระยะเวลาในการใช้งานก็ 1 ปีนะคะ ก็คือเราจ่ายเงินครั้งเดียวนะคะ 1,800 บาท แต่เราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นเวลายาวนานถึง 1 ปีเต็มเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ต่อมาเราจะไปดูวิธีในการสมัครกันนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7329 ดอกจัน003450 สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ